ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมากับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับสินค้าแปลกดีนะครับตัวนี้ มันคือกระเป๋าเครื่องมือแบบพกพานะ แต่ว่ามันพกพาไม่ได้มาติดเอวเรานะ มันติดอยู่กับกระป๋องกระป๋องสีอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ เห็นไหมครับนะเออแปลกดี น่าจะมีมานานแล้วล่ะนะ แต่เราก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ มีช่องเยอะมากนะครับ ชื่อรุ่นนะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะ DWST ห้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า สเปคของเขาเนี่ยบอกขนาดก่อนนะครับ ตัวนี้ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า คูณ ห้าจุดสอง คูณ ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็คือเป็นสเปคที่จะเอาไปใส่กับกระป๋องสีของเรานะครับ ตัวผ้านะครับเป็น หนึ่งหกแปดศูนย์ denier โพลีเอสเตอร์นะครับ เขาบอกว่า long lasting durability นะครับ ทนทานสูงไว้ง่ายนะครับ อยู่ได้นาน ตัวนี้เขาบอกว่าใช้กับถังนะครับ ห้า แกลลอนนะ ถัง ห้า แกลลอนหรือ สิบแปดจุดเก้า ลิตร ก็อาจจะพอดีนะ น่าจะพอดี แล้วก็มีเทป chain นะครับ ก็คือตัวนี้แกะออกมาเพื่อใส่นะร้อยพวกเทปต่างๆนะครับ มีที่แขวนตัวตลับเมตรแบบนี้ แล้วก็กระเป๋าของเขาเนี่ยสามารถใส่พวกทับเคสได้นะครับ ขนาดเล็ก เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะใส่กระป๋อง อันนี้ผมใส่เป็นกระป๋องไอ้นี่เลย ถังขยะเทศบาลเนี่ย นะใส่ได้เกือบเกือบพอดีนะอาจจะไม่พอดีมากนะครับ เกือบเกือบพอดี อ่ะเดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยด้านในเนี่ยมันพับได้ไหมครับเนี่ยกางออกมา เนี่ยกางออกมา เห็นไหม อ่าดึงออกมาแบบนี้ ใครเห็นที่แรกก็นึกว่าเป็นเสื้อกั๊กนะ เอ๊ะเป็นเสื้อหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ มันเป็นทรงกระบอกนี่แหละเห็นไหม เนี่ยเป็นทรงกระบอกแบบนี้ แล้วก็เขาจะผ่าตรงนี้มาเพื่อให้ตัวหูของกระป๋องเนี่ยมันลอดผ่านได้นะครับ เวลาหิ้ว อ่ะให้ดูทีละด้านเลยนะ อาจจะเลอะหน่อยนะ เดี๋ยวพอโต๊ะผมมันเลอะอ่ะอย่างด้านนี้นะครับ ด้านหน้านะ ตัวนี้มันจะเหมือนผ้าแบบผ้ากันน้ำอ่ะ จะเป็นลื่นๆ เหมือนผ้าใบอ่ะ เออ เหมือนผ้าใบ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมครับ จะเป็นตัวรหัสไอ้ตัวหนึ่งหกแปดศูนย์ดีเนี่ย ทนทานแน่นอนนะครับ แล้วก็ เนี่ยที่เสียบตลับเมตรนะครับ เป็นโลหะ ด้านหน้านะครับจะมีสามส่วน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ด้านซ้ายนี่เป็นช่องใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสองชั้น นะ แล้วก็ตรงนี้อีกสองชั้น เห็นไหมครับ แล้วก็มีช่องเล็กๆนะเสียบไขควงเสียบอะไรอย่างนี้ได้อีกนะห้าช่อง นะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่บอกว่าเป็นตัวร้อยเทปนะครับ พวกเทปกาว พวกสกอตเทปอะไรเงี้ยนะ เราก็ร้อยเข้าไปนะครับ ร้อยเสร็จแล้วก็ คล้องล็อกเข้าไปแบบนี้แล้วก็ตัวโลโก้นะครับเป็นพิมพ์ลงไปนะตัวแถบนี้เป็นตัวขอบเหมือนขอบกระป๋องนะครับเป็นตัวบอกระยะนะครับทีนี้พอตัวด้านในเนี่ยมันพับเข้าไปแล้วแบบนี้นะพับเข้าไปรอบกระป๋องนะครับก็จะเป็นช่องแบบนี้รอบเลยนะเป็นช่องแบบนี้ รอบเลยนะครับเนี่ยก็กว้างอยู่นะใส่พวกครีมพวกอะไรพวกนี้ได้นะครับสบายๆเลยค่อนข้างจะกว้างด้านหลังก็จะมีตัวเนี่ยเป็นสายคล้องนะครับเอาไว้เสียบอะไรได้เยอะแยะเลย นะเนี่ยเสียบค้อนก็ยังได้นะ ชั้นสองนี่ก็เป็นช่องย่อยนะแบบนี้ เนี่ยช่องย่อย นะแล้วก็ล่างสุดก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นช่องกว้างแบบนี้นะครับแล้วก็มีสามช่องคือช่องค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าคนบ้าบ้าเขาเรียกนะบ้าแบกก็เหมาะมากนะเพราะมันใส่ได้เยอะเนี่ยสองด้านเนี่ยก็ใส่ได้เพียบเลยอ่ะโอเควิธีใส่นะครับตะแคงกระป๋องง่ายสุดเอาด้านนี้ด้านที่ไม่มีตัวใส่ตลับเมตรอะไอ้ที่มันเป็นเหล็กอะนะครับจะได้ไม่ติดเพราะว่ากระป๋องตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันใหญ่กว่าตัวอันนี้เป็นนิดนึงนะครับแต่ก็พอใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะครอบอย่างนี้เอานี้ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ครอบนี้เข้าไป แล้วก็ยัดนะครับตัวเนี้ยเข้าไปที่หูก่อนนะครับ เห็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตั้งนะครับ แล้วก็ดึงลงมา เนี่ยตัวหูกระป๋องก็จะอยู่อย่างนี้ นี่ก็จัดจัดระเบียบมันนิดนึงเสร็จแล้วนะครับด้านในนี่ก็หุบเข้าไปง่ายๆแบบนี้ หุบให้มันไปพอดีกับขอบดำๆตรงนี้ เห็นไหมนะตัวนี้มันจะทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยมันอยู่ทรงในลักษณะนี้โดยที่ไม่ได้อยู่บนขอบของกระป๋องด้วยนะเห็นไหมเนี่ยนี่กรณีที่กระป๋องมันใหญ่กว่านะครับเนี่ยแต่ว่าพอหุบแล้วเนี่ยมันก็อยู่ทรงแบบนี้นะแล้วเราก็หิ้วได้ด้วยเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยกระป๋องที่ใหญ่กว่าตัวมันนิดนึงได้แล้วก็เล็กกว่าตัวมันนิดนึงผมว่าก็น่าจะได้นะครับเนี่ยแล้วข้างในเราก็จะเสียบของได้แบบเต็มที่เลยแล้วในกระป๋องอีกก็ยังใส่ได้เต็มที่อ่าเดี๋ยวลองใส่ให้ดูคร่าวๆอ่ะเดี๋ยวลองเอาของพวกนี้นะครับลองใส่เข้าไปดูนะครับใส่ได้อยู่แล้วนะนะอยู่ที่การจัดการของเรานะครับอ่ะลองดูนะเอาด้านหน้าเลยกันอ่ะ <coughs> อย่างแรกเลยครับตลับตลับเมตรมันเป็นเหล็กอยู่แล้วนะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยเนี่ยง่ายๆโชเดะ อ่ะอย่างด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับที่เสียบพวก ไขควงหรือว่าปากกาก็ได้ เสียบไขควงตัวเล็กๆได้แบบนี้ เห็นไหมแล้วก็ช่องนี้นะครับ นะช่องนี้จะกว้างกว่าเขานะครับหมายถึงว่ามันจะเปิดได้กว้างกว่าเขา นะใส่พวกกล่องทับเคสแบบนี้ได้นะครับ นี่ครับพอดีเลยแล้วก็ด้านหน้านี่ก็ยังใส่ได้หลายอย่างนะอย่างเช่นอาจจะใส่แว่นตาก็ได้นะของที่แบบใช้บ่อยๆ ตรงนี้ก็ยังเหลืออีกนะครับแล้วก็ตัวนี้ นะเทปนะเรามีสกอตเทปมีเทปใสเทปสองหน้าอะไรก็ เนี่ยร้อยเข้าไป นะครับเสร็จแล้วก็ล็อก โชว์นี่ เท่ไหม เท่ไหม <laughs> นะส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็แล้วแต่เราเลย นะผมอาจจะใส่เป็นระดับน้ำนะครับ สองตัวอาจจะซ้อนกันหรืออาจจะสลับหน้าหลังนี้ก็ได้ คัตเตอร์อย่างเงี้ยก็ใส่ได้หรือช่องใหญ่ๆอย่างนี้นะครับคุณจะใส่เป็นแบตสำรองก็ได้นะตัวนี้แบตสี่แอมป์ของสแตนเล่นะครับก็สามารถใส่ได้กระเป๋านี้ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ย เห็นไหมครับมันจะเป็นรูห้อยนะจะเสียบเป็นพวก เอ่อคีมก็ได้นะครับหรือคีมจะมาเสียบข้างในนี้ก็ได้แล้วแต่นะได้หมด หรือผมมีไฟฉายตัวนี้ของ DEWALT นะครับผมชอบมากนะตัวนี้มันจะคลิป คล้องได้ก็เอาคล้องเข้าไปอย่างนี้นะ เนี่ยก็เดินทางได้เหมือนกันใช้งานได้เหมือนกันนะสะดวกถ้าเรามีของเยอะเนี่ยเหมาะมากเลยกับคนของเยอะนะครับคล้องเข้าไปได้เนี่ยมีคีมก็ ยัดคีมเข้าไปเนี่ยยัดคีมเข้าไป เห็นไหมครับเก๋ๆ เนี่ยด้านในมันก็จะมีทั้งกว้างทั้งแคบนะครับอย่างเช่นช่องแคบๆอาจจะใส่พวกคีม คีมตัวเล็กพวกนี้ใส่เข้าไปก็ได้ ใส่คีมตัวเล็กเข้าไป ช่องกว้างๆอาจจะใส่ประแจ นะใส่เข้าไปอย่างนี้หรือเอาไอ้ตัวไฟฉายเมื่อกี้มาใส่ก็น่าจะได้นะ เห็นไหมครับ ใส่ได้พอดีเลยรวมถึงตัวกระป๋องเองเนี่ยนะครับเป็นไซส์นี้นะผมสามารถใส่ตัวเครื่องเจียร์ห้านิ้วนะครับของ DEWALT นะครับบวกตัว grip ด้วยนะครับใส่เข้าไปได้เลย นี่สบายสบายนะเราก็ยังใส่พวกแบตสำรองแบตอะไรใส่เข้าไปได้เยอะแยะข้อมงข้อมือใส่ได้เยอะเลยค้อนอะไรพวกนี้ใส่ได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บ้าแบกแทนที่คุณจะใส่เป็นกล่องเครื่องมือแบบปิดเราก็ใช้เป็นแบบเปิดซึ่งมันจะหยิบง่ายกว่าเนี่ยพอเป็นแบบเปิดปุ๊บเรารู้เลยอะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็มาถึงปุ๊บเราก็ถือไปนะเข้างาน นะเสร็จแล้วก็หยิบใช้งานได้ทันทีนะครับแล้วก็เก็บได้ทันทีเพราะเรารู้ว่าแต่ละช่องมันทำงานยังไง นะครับมีที่เก็บเทปต่างๆนะครับดีนะใช้ดีผมดูแล้วมันค่อนข้างจะสะดวกเลยเพราะว่าบางทีบางคนไม่ชอบมันเหน็บเอวนะครับมันหนักมันรั้งเกินไปอาจจะไม่สะดวกแต่ถ้าเป็นกระป๋องเนี่ยมันก็เออไปได้หมดเลยนะครับแล้วก็ใส่เครื่องมือใหญ่ไปได้ด้วยซึ่งถ้าเป็นกล่องเครื่องมือทั่วไปอ่ะมันก็ไม่สามารถใส่เครื่องมือใหญ่แบบนี้ได้แต่ตัวเนี้ยมันทำมาให้ใช้กับกระป๋องซึ่งเป็นทรงสูงนะครับประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บแล้วก็อย่างแบบใส่เครื่องมือได้เยอะนะด้านในก็ยังใส่ได้อีกเยอะเลยนะครับเหมือนธรรมดานะแต่น่าสนใจมากส่วนเรื่องราคานะครับเซอร์ไพรส์มากนะเท่าที่ผมดูใน Shopee นะครับหกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดนะผมเดี๋ยวผมจะแก้ที่ตัวหน้าคลิปนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูมาเนี่ยหกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถูกมากถูกมากเทียบกับวัสดุกับตัวเนื้อผ้าที่เราได้ทั้งหมดนะถูกกว่าพวกคาดเอวเยอะเลยนะครับนี่หกร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเก็บของได้ขนาดนี้ เฮ้ยเซอร์ไพรส์นะผมนึกว่าหลักพันนะครับเอาจริงๆนะด้วยความเป็น DEWALT นะครับผมนึกว่าประมาณสักพันพันต้นๆอะไรเงี้ย ใช้ได้อันนี้ใช้ได้เลยถือว่าโอเคถือว่าราคาดีมากนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะวางในวิธีใต้คลิปนะครับลองเข้าไปดูได้สำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เฮ้ยถูกถูกไปนะครับบ๊ายบาย